มาแล้วค่ะ เข้าสู่หน้าร้อนทีไรก็ต้องนึกถึงมะม่วงน้ำดอกไม้ใช่ไหมคะ วันนี้นุ่นมีเมนูต้อนรับหน้าร้อนอย่างเมนู เค้กมะม่วงน้ำดอกไม้นมสด เมนูทำง่ายยอดขายปังมาฝากทุกคนค่ะ ด้วยงบเพียง 200 บาท สามารถทำได้ถึง 9 ชิ้นค่ะ เป็นเมนูต้อนรับหน้าร้อนที่ถูกใจลูกค้าทุกคนแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะเชฟนุ่นกลับมาแล้วนะคะ กลับมาพร้อมกับผลไม้ประจำหน้าร้อนอย่างมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ วันนี้เลยขอนำเสนอเมนู เค้กมะม่วงน้ำดอกไม้นมสด บอกเลยว่าถ้าร้านไหนทำขาย ลูกค้าติดใจกำไรปังแน่นอนค่ะ ด้วยงบเพียง 200 บาท สามารถทำได้ถึง 9 ชิ้นค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไง เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูสูตรกัน นุ่นฝากกด subscribe ช่อง Falcon for Professional และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดเมนูใหม่ๆกันนะคะปะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาทำเค้กมะม่วงน้ำดอกไม้นมสดกันนะคะ เริ่มจากเราจะทำตัวเค้กกันก่อน จะมีไข่แดงนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่ของเหลวลงไปค่ะ มีน้ำมันพืชนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นคือนมข้นจืดตรานกเหยี่ยว Falcon ค่ะ ตัวช่วยที่จะทำให้เค้กของเรามีความนุ่ม แล้วก็มีความหอมนมยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ ร่อนของแห้งลงไปค่ะ มีแป้งเค้กนะคะ แล้วก็ผงฟูค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ ร่อนลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะพักส่วนนี้ไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปตีเมอแรงกันค่ะ ตีเมอแรงกันนะคะ เราจะใส่ cream of tartar นะคะ ลงไปในไข่ขาวค่ะ แล้วเราก็จะตีเลยนะคะ ให้เป็นฟองหยาบๆนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำตาลทรายเอาไว้เลยค่ะ พอเป็นฟองหยาบแล้วนะคะ เราจะทยอยใส่น้ำตาลลงไปค่ะ นี่นะคะ ตีจนตั้งยอดแบบนี้เลยนะคะ เอาให้แบบมีความแน่นๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับตั้งยอดแข็งนะ เราจะนำมาผสมนะคะกับส่วนของไข่แดงนะคะ เราจะแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ผสมเลย ใส่ที่เหลือลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ตะล่อมนะคะจนเข้ากันแล้วนะคะ ส่วนผสมเราก็จะฟูๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเอาไปใส่พิมพ์กันค่ะ มาเทใส่พิมพ์กันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราวอร์มเตาอบนะคะ ไว้ที่ 170 องศานะคะ ไฟบนล่างค่ะ แล้วเราก็มาเทได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยค่ะด้านหน้านะคะ ให้เสมอเสมอกันนะคะ เรียบร้อยค่ะนำไปเข้าอบกันค่ะ เมื่อเค้กของเรานะคะ เย็นสนิทแล้วนะคะ เราจะมาตีวิปปิ้งครีมกันนะคะ ก็วิปปิ้งครีมแล้วก็ตีด้วย speed กลางค่ะ จนตั้งยอดเลยค่ะ เรามาประกอบเค้กกันนะคะ เริ่มจากเราจะปาดตัววิปปิ้งครีมนะคะ ลงไปที่เนื้อเค้กนะคะ ปาดไม่ต้องหนามากนะคะ เป็นชั้นบางๆก่อน พอปาดจนทั่วแล้วนะคะ เราจะนำมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ วางลงไป เมื่อเราวางนะคะ จนเต็มแล้วนะคะ เราก็จะนำวิปปิ้งครีมค่ะ มาปาดด้านบนอีกหนึ่งรอบ พอเราปาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเค้กค่ะอีกหนึ่งชั้นมาวางลงไปนะคะ กดลงไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ปาดวิปปิ้งครีมค่ะ ที่ด้านบนแล้วก็ด้านข้างเพื่อเก็บงานอีกหนึ่งครั้งนะคะ พอเราปาดครีมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ เราจะแช่ประมาณ 2-4 ชั่วโมงนะคะ ให้ตัวครีมเขาเซตตัวสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำออกมาตัดแล้วก็ตกแต่งกันค่ะ พอเราแช่เย็นจนเซตตัวแล้วนะคะ เราก็นำออกมาหั่นค่ะ เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วเราก็ตกแต่งด้วยมะม่วงน้ำดอกไม้ได้เลยค่ะ เท่านี้เค้กมะม่วงน้ำดอกไม้นมสดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เวลาชิมแล้วค่ะ นี่นะคะ ตักให้ดูเน้นๆแบบนี้เลยนะคะ ชิมเลย เนื้อเค้กของเรานุ่มมากค่ะ แล้วก็หอมนมสุดๆเลยนะคะ ทำขายก็ได้กำไรงามแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนมข้นจืดตรานกเหยี่ยว Falcon มาทำเมนูเค้กมะม่วงน้ำดอกไม้นมสดนะคะ สามารถ add ไลน์ @Falcon Club ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้านล่างนี้นะคะ หรือติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นกเหยี่ยว Falcon ค่ะ ยังมีสูตรเด็ดเคล็ดลับและเมนูอีกมากมายรอทุกคนอยู่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย